พอจะคนตังมองนะ เอาเลย โอ้ดูคนตีกลองนี่ ไม้จะหักเนี่ย
มันกระเด็นไปครึ่งนึงแล้วนะเมื่อกี้ สีฟ้ามาแล้วสีฟ้าโอ้โห
เอาเลยแผนเริ่มตีกลองนะ ยังไงต่อ
โอ้โห
โอ้โหขนลุกเลยอ่ะคุณโม ละสายแบบนี้
หมวกเหลืองนะ
เออ เฮ้ย
ลีดมือลีดมือ
บีบมือบีบมือ เอาละ
สวยกว่าเมื่อเช้านะพูดจริงเลย
จริงเหรอครับ
ดูปังกว่าเมื่อเช้ามาก
ดูขาวมากเลยนะเฮ้ย
ดูแสงไม่ใช่แสงส่อง
แสง ครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยมีการซ้อนตัวได้ครับคุณโม
โอ้เป็นหนึ่งเดียวนะคะตอนนี้
เฮ้ย หนึ่งเดียวโซดามาแล้วหนึ่งฮะ เฮ้ย
สั้นกว่าเขาอ่ะ
โอ้มันโตมันชัดของเขา เฮ้ย
โอ้ดูท่าบนสแตนซะก่อน
เฮ้ยเขาดูทำอะไรกันน่ะ คุณโมดูสแตนสีฟ้า
ใช่ เขาไม่มีถุงมือนะแต่เขาออกมือเยอะนะ
ออกมือเยอะครับ
คนแน่นด้วย
แน่นตึ๊บไม่ใช่แน่นเพราะอะไรนะอ้วนฮะ
อ้วน XXL ทั้งนั้น
เล่นแบบโอ้โห
โอ้โหเป็นไง
เทพตา
นี่อะ
เทพตา
layer ค่ะมันเป็นท่า layer ค่ะ
โอ้โหสุดเลย
layer ซ้อน layer นี่หุ่นยนต์หรือเปล่า
เฮ้ย
มาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอารมณ์แล้ว
เฮ้ยมายังไง
โอ้
เฮ้ยโอ้
ยสวย
ขนลุกเลยนั่งเมื่อกี้เราขนลุกเลย
ห้องน้ำไปทางนู้นนะ โอ้สแตน้เรือโอ้ย
โอ สายฟ้า เฮ้ยข้างบนโอ้โหจังโน่ดูครับข้างบน
เนี่ยทอดปิดนรกนี่แหละ
โอ้ยปิดหู
นี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยสวย
โอ้ย
อุ้ยสวยแฮะ
เฮ้ย
เออไม่ได้
เสียงดังมากครับ
กล้องอยู่ในใจอ่ะ เมื่อกี้โมไปงีบมาเห็นแต่โซดาทั้งหลอดตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหปิดหูด้วย
เออ
เฮ้ย
ครูเกดไม่เต้นนะครูเกดไม่เต้นนะ โอ้สวยฮะ ดูเป๊ะกว่าเมื่อเช้ามากๆนะคะดูสมาธิมา
สมาธิมา
สติมาเต็ม อีกอย่างก็เป็นรอบ2ของเขาแล้วด้วยสร้างความหนักใจให้กับกรรมการนะคะหรือมาเติมเต็มให้กรรมการได้
ใช่ครับ ใช่
ช่วงเช้าอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
จบยัง
กรรมการเจ้าขา
เฮ้ย ผู้ชายสไตล์มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยเนาะสีฟ้านะฮะ
ใช่
ทั้งแท่งเลยนะฮะ
<laughs>
มีผู้หญิงมาครับสีนี้ฮะ
โอ้
นกน้อยด้วยครูโม
เป็นนกน้อยอุไรพรนะคะ
โอ้ยไม่ใช่
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โห
นี่ ดูคู่แรกนกไม่น้อย
คู่แรก กิตติภูมิไม่น้อยเลยนะ
มีคนอินด้วยอยู่ข้างสแตนนั่นน่ะโอ้ยดี
มีคนเต้นด้วยข้างสแตนมันจัดทีนี้
มาแล้ว
คุณว่าฟังบอดี้สแลม
ใช่ครับอีก
ขาปีกส่งเข้าประกวดนะครับขาปีกนะครับ
น่าจะเป็นปวช3แล้วด้วยตอนนี้
ปช 3 ด้วย เฮ้ยท่าอะไรวะ
ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ตั้งใจดูเลยเนี่ย มาแล้วเพลงมาร์ชครับเพลงมาร์ชมาแล้ว
เพลงลาดนะคะ สำหรับสีฟ้าโดดเด่นเรื่อง movement นะคะ movement ในการที่เขาเปลี่ยนจังหวะแล้วเขาก็เปลี่ยน movement ของท่าของลีดนะคะ
สอดคล้องกันพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีความ ใหญ่กว้างเสมอเขาเรียกอะไรอะ balance นะคะ
smooth balance นะฮะ
สมดุลกับ stand เขานะคะเขาใช้พื้นที่เต็ม
โอ้โห แสดงว่าเรียน7 8 9 ช่องมา
<laughs> เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ย มาตอนนี้แหละคะแนนเนี่ย
โอ้โห
สงสัยว่าเพลงนี้ตอนเข้าแถวนะคะมันก้องอยู่ในหูของเขา นี่อ่ะ ถ้าพี่น้องเมื่อกี้น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยครับ
โอ้ย
เฮ้ย จบแล้ว
นี่ movement ดู movement ดู movement
ยังไงยังไงยังไง โอ้
ชอบเห็น movement เขา
แล้ว โอ้โหตาย
ยั่ว ปรบมือ
ขอเสียงสีฟ้าหน่อย